เริ่มครับ
สวัสดีค่ะ อันอีฉันคือคุณแม่ฉวีวรรณนะคะ อยู่บ้านอาจสามารถ แล้วก็ตำบลนาเพียง อำเภอชุมแพ จังหวัดขอนแก่นนะคะ ค่ะ มื้อนี้นะคะ ลูกชายก็เลยบอกว่า ให้มาเฮ็ดงานซอยแหน่จั่งซี้นะนะคะ ก็เลยว่า เพราะว่าเซาลำมาหลายสิบปีแล้วนะคะ แต่ก่อนก็อยู่กับน้องแม็กเมืองชุมแพ น้องก้าวทุ่งอีสานนะคะ ก็มีหมู่หลายคน มีแฟนคลับหลายนะคะ วันนี้ก็ดีใจนะคะ ที่เห็นลูกๆ ชวนอีแม่มามื้อนี้นะคะ เฮ็ดเต็มที่เลยค่ะ ดูทีวีทุกแลงเช้า หัวใจเบาได้ฟังข่าว โอ้ได้น้อ น้ำตานี่ไหลยาว เห็นหมู่โจรภาคใต้ ฆ่าคนได้นี่ดังป่า ฆ่าทหารนับร้อย ตำรวจแฮงตายหลาย อยากว่าสิงสั่งหยังจอยิ่งทุกแลงเช้า ประชาชนชาวบ้านถูกยิงตายจนกาเกลื่อน เผาโรงเรียนและบ้านใจลายเลือนเกิน บางเม็ดลูกน้อยๆ จักสิส่งไปเรียนไส ห้องศึกษาเป็นเพิงไฟ ผู้ใดจังทำได้ 10 นิ้วขอวิงวอนท่าน ขอให้นึกสงสาร อย่าปองฆ่าป่าเถื่อน ธงไทยปลิวว่อนวอน ไทยนั้นอย่าก่อกวน องค์พระเจ้าอยู่หัวเพิ่นนั้นได้ทรงโน้มเหนี่ยวจนอาอิด เช้าแลงมาควรคิดข่าวทีวีจอ 10 นิ้วขอให้ท่าน มาซอยกันกู้ไว้แน่ องค์พระเจ้าอยู่หัวเพิ่นดูแล ประชาชนซุมื้อนี้ ดีใจล้นจังแม่นแฮง น้อแม่เอ๋ย
โอเคครับ